กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากทางแอดวิไลครับ เสร็จภารกิจช่วงเช้าไปแน่นะครับช่วงบ่ายๆมาพบมาเจอกัน กลับมาในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางตัวเลขนะครับของ เซียนดื้อด้านนะครับ เป็นชุดเลขดับครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับชุดดับล่างตัวตรงย้ำว่าเป็นดับล่างตัวตรงนะครับ งวดที่ผ่านมาเอาอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับแนวทางเลขดับของเพิ่น นะครับก็ถือว่าเอาอยู่ไม่มี 94 นะครับเพราะว่าแนวทางแตก 94 ล่างนะครับ แนวทางของเพิ่นทั้งเบิดมีอยู่เก้าชุดนะครับที่ผ่านมานะครับ ถือว่าดับอยู่งวดนี้นะครับ เพิ่นได้ส่งมาให้แล้ว ชุดประหยัดต้นทุนนะครับ เบิ่งกัน เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่ากล่องสลากบ่มีเลขดับเอามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐาน ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ยังตามนะครับสำหรับแนวทางเลขดับ ครับมาในคลิปนี้นะครับได้มาแล้ว นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน งวดนี้แอดวิไลเช็คเบิ่งนะครับมีอยู่ 10 ชุด 10 ชุดนะครับ ดับล่างตัวตรง เข้ามาเบิ่งกันมาติดตามกันว่างวดนี้เซียนดื้อด้านดับล่างตัวตรง จะมีตัวใดแน่ จะไปชนเลขเด่นเลขดังของไผบอนะครับ ชนเลขเด่นเลขดังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางเลขดับซื้อได้ไม่ได้ห้ามซื้อนะครับไม่ได้ห้ามซื้อซื้อได้นะครับ เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน แต่ว่าการันตีได้งวดที่ผ่านมา เอาอยู่นะครับงวดนี้ 16 กันยายน 2567เข้ามาติดตามกันต่อ อาเซียนดือด่านนะครับจะอยู่บอดับล่างตัวตรง 10 ชุดนะครับ 10 ชุดมี 10 ชุดนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับขอกำลังแรงใจนะครับให้ กำลังแรงใจกันมากนะครับบ่ว่าจะเป็นให้แอดพิไลนำให้นักคำนวณแต่ละสำนักต่างๆนำนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดเลขเกิดเลขดับนะครับ เข้ากับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ยังตามสำหรับชุดเลขดับ แล้วก็มี FC ขอมาคือกันนะครับแนวทางเลขดับพ่อกล้วยบนล่างนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลลงให้ เพราะว่าแอดวิไลนะครับลงชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ลงชุดเลขดับให้นะครับ มือนี้เข้ามาติดตามของเซียนดือด้านก่อนนะครับ 16 กันยายน 2567 จะดับอยู่บอเจ้าอยู่บอคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับจดไว้เพื่อเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐาน ว่า งวดนี้นะครับของเพิ่นจะดับอยู่บอเข้ามารอลุ้นกันมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเบิ่งตัวเลขแนวทางกัน เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ แนวทางสูตรเลขดับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็คือจะเข้าใจนะครับเป็นชุดประหยัดต้นทุน เห็นมาเพียสูตรของใครของมันนะครับ ชนเด่นชนดังของใครซื้อได้นะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีดับล่างตัวตรงนะครับ ดับด่างล่างตัวตรง 31 42 53 64 75 86 08 79 97 19บ่มีนะครับ ไม่มี 94 ถือว่าดับอยู่นะครับ เอางวดนี้มารอลุ้นกัน งวดประจำวันที่ 16 นะครับ กันยายน ดับล่างตัวตรงของเซียนดือดานได้มาแล้วเอาคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลย ของเก่าเฮาก็โซ่ให้ FC เบิ่งไปแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่การเบิ่งคลิปนะครับ เบิ่งให้จบ อย่าเบิ่งลัดเครื่องลัดกลางนะครับเฮาจะได้เข้าใจ ครับในแนวทางตัวเลขนะครับ ดูให้จบนะครับ ครับมาเบิ่งน้ำกันเริ่มจากคู่แรกนะครับ มี 10 ชุดนะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมามี 9 งวดนี้มี 10 ชุดนะครับ ดับล่างตัวตรงเด้อครับ เริ่มจากครับเขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ70ครับ 18 29คุณพ่อคุณแม่คือจะเข้าใจคำว่าดับล่างตัวตรงนะครับ29ต่อไปครับ30สุดประหยัดทุนนะครับ ต่อไปครับ41 41 52ครับ แคปหน้าจอไว้ดูกันเลยนะครับ ต่อไปครับ63ต่อไปครับ74อีก2คู่สุดท้ายครับ85 85 สุดท้ายคือ 96 ครับนี่ 96 นี่คือ ดับล่างตัวตรงครับย้ำว่าตัวตรงนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาเซียนดื้อด้านยังมีแถมมาอีกนะครับ FC 0ดับทุกหลัก ดับล่างทุกหลักนะครับ เอาง่ายๆคืองวดนี้ศูนย์บ่มีเลยล่างเอาง่ายๆเข้าใจง่ายครับ ดับล่างทุกหลัก ทั้งหน่วยทั้ง10นะครับ คุณพ่อคุณแม่คือจะเข้าใจ ดับล่างทุกหลักคือศูนย์นะครับ คือศูนย์ คือเอาง่ายๆก็คือ งวดนี้ศูนย์ไม่เกิด บ่เกิดในล่างนะครับ ชนเด่นชนดังใครไม่ว่านะครับ นี่เป็นแนวทาง ชุดเลขดับของเซียนดื้อด้านนะครับ เบิ้งให้ดี คุณพ่อคุณแม่งวดที่แล้วเอาอยู่นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ครับมักชอบแคปหน้าจอครับพิจารณาครับแอดวิไลนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับงวดนี้10ชุดนะครับ10ชุด งวดที่ผ่านมา9ชุดก็เอาอยู่นะครับนี่ งวดที่ผ่านมา เอามาเปรียบเทียบให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับไม่มี94เอาอยู่ งวดนี้10ชุดเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ที่พิเศษกว่าหันก็คือ0ดับล่างทุกหลัก เอาง่ายๆงวดประจำวันที่16กันยายน2567เซียนดื้อด้านนะครับเพิ่นคำนวณได้มาแล้วว่า0ไม่มี0 0ไม่ติดเอาง่ายๆเลย ไม่ว่าหน่วยหรือ10นะครับ0ไม่มีติดล่างงวดนี้ วันที่จะให้คำตอบก็คือวันที่16นะครับช่วงบ่ายๆบ่าย 3 โมงกว่าๆรู้แน่นอนว่าเซียนดื้อด้าน งวดนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ16กันยายน งวดที่ผ่านมา1กันยายนเอาอยู่ เขามารอลุ้นกันอีกว่า16กันยายนดับล่างตัวตรง คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจดับล่างตัวตรงนะครับจะเอาอยู่ไหม นะครับเอามักชอบแคปหน้าจอพิจารณาเอามาฝากมาตอนกันเอาคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปหน้ารออยู่ตัวเลขแนวทางหลายสำนักมือนี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ